ตั้งโอเมื่อคืนนี้ดิฉันก็ไม่ได้นอนเหมือนกัน
ทำไมทำอะไรอยู่
ไปส่องอินสตาแกรมของคู่รักคู่หนึ่ง
แม่เนี่ยส่องทุกคู่เลยนะ
คุณมันเป็นเรื่องของเรา
คู่ไหนเป็นกระแสเนี่ยส่องหมดเลยนะ
เรื่องของคนอื่นมันคืองานของเรา
เออส่องใครมา
นั่นก็คือส่อง
ใคร
คุณน้ำหวาน
คุณน้ำหวานเดอะเฟส
น้ำหวานเดอะเฟสกับไฮโซแชมป์
แม่ไปส่องทำไมเขารักกันหวานเอยเตยหอม
เมื่อก่อน
อ้าว
ใช้คำว่าเมื่อก่อนเขารักกันหวานชื่น
เฮ้ย
วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็หวานชื่น
อืม
มีข่าวแต่ละข่าวก็จะหวานชื่น
ค่ะ
แต่รักไม่รู้ว่าเหมือนขมขื่นหรือเปล่าเพราะทั้งคู่นะ
ทำไมคะ
ฝ่ายชายและฝ่ายหญิง unfollow กัน
มือลั่น
การที่เป็นแฟนกันและ unfollow กันเนี่ยมันมีความหมาย
หรอแม่เหรอ
มันมีเหตุผลหลาย ๆ อย่างว่าทำไมถึงต้อง unfollow กัน
อ่ะ
เหตุผลเดียวคืออะไร
ทะเลาะเบาะแวง
เหตุผลที่สองคืออะไร
งอน
ไม่มี
ไม่แต่ว่าคือต้อง
<laughs> ค่ะ
ก่อนนะ อุ้ยนี่เลยเหรอ เดี๋ยวต้องไป search ดูบ้าง
อันนี้คือคนที่ search หาไง
ถ้าสมมุติเราไป search ของคุณแชมป์ว่า unfollow คุณน้ำหวานหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนี้ผลลัพธ์ออกมาว่าไม่พบผู้ใช้
ไม่มี ก็ไม่ก็ unfollow แล้ว
บรรยากาศเหมือนไปตรวจลอตเตอรี่แล้วไม่ถูกอะเนาะ
ใช่ ไปตรวจลอตเตอรี่แล้วไม่เจอ
เออ
คนก็เลยแบบว่าคู่นี้เกิดอะไรขึ้นรวมไปถึงค่ะ ฝ่ายชายเนาะเขามีการลบภาพ
ลบภาพอะไรแม่
ลบภาพคู
ทั้งหมดที่เคยถ่ายหวานๆกันนะ
่ ใช่ค่ะ งงไหมเขาบอกว่าลบภาพคู่ออกนะ ลบภาพในอินสตาแกรมออก
อุ้ยแม่
แล้วก็ unfollow กัน
กี่เดือนเนี่ยแม่ลองนับสิ
โอ้โห นับเดือนไม่ได้หรอกคุณ
สักประมาณไม่ถึงครึ่งปี
เกินน่าจะเกิน
หรอ
น่าจะก่อนโควิดนะ
รูป รูปคู่เขาอะถ้าเห็นแรก ๆ เลยก็คือตอนที่เขาไปทะเลด้วยกันที่พัทยาที่มีเรื่องกับคุณรัศมี่แขเนาะ
ค่ะ ใช ใช่ ซึ่งเขาบอกว่าน้ำหวานเดอะเฟสเนี่ยนะ ก็ยังมีรูปคู่และโมเมนต์หวานกับแฟนไฮโซแชมป์อยู่เหมือนเดิม แถมยัง follow IG ที่รวมโมเมนต์หวานหวานของทั้งคู่ด้วย อีกทั้งเมื่อสัปดาห์ก่อน ทั้งคู่ก็ยังสวีทกันตามปกติ
ใช่
แต่ว่าสัปดาห์นี้ยังไง เพราะมีคนเห็นว่าควงกันไปกินโอมากาเสะกันอยู่ตลอดเลย
เขาไปกันบ่อย เออ
แถมฝ่ายชายเนี่ยลบรูปคู่ใน IG และทั้งสองฝ่ายก็
อืม
unfollow กันไปเรียบร้อยแล้ว
เป็นไปได้ไหมคุณน้ำหวานช่วงหลังเขามาทำอาหารขายไง
ไม่หรอกบางทีอาจจะแค่งอน เหมือนคุณดิวอริสราไงคือเราภาวนาให้เป็นอย่างนั้น
หรอ อ๋อ
อาจจะเป็นแค่งอนกัน
เออ
อาจจะเป็นแค่รู้สึกว่า ฉันซ่อนรูปไว้ก่อน ซ่อนภาพไว้ก่อน
เออ
ซ่อนซ่อนซ่อนแอบซ่อนไว้ยังไม่เห็น
เออเออเออ
แค่นั้นก่อนหายงอนปุ๊บรูปก็กลับมากลับมากลับมา
ค่ะ เออ
การ unfollow กัน กลับมา follow กันได้เหมือนเดิม
เออ
ไม่มีอะไรดิฉันว่ามันเป็นเรื่องปกติมาก คู่รักบางคู่ แฟนบางคู่ไม่เคย follow กัน
วิ
จริง
ไม่ให้เห็นกันไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ไม่ได้ follow กันส่วนจะเห็นหรือไม่เห็นก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่ follow กัน ไม่ติดตามกันและไม่บล็อกกัน
วิแต่
ใครจะทำอะไรก็ทำได้ ใครจะไปไหนมาไหนมันเป็นเรื่องปกติในโซเชียล
เออ
บางคนผู้หญิงบางคนหวงผู้ชายมากเกิน
ยังไง
เธอไปกดไลค์ให้กับทุกคนเลยไม่กดไลค์ให้ฉันเลยอ่ะ ผู้หญิงบางคนเป็นแบบนี้จริงๆ หรือแบบเธอไปคุยกับคนนั้นหมายความว่ายังไงอ่ะ
ทำไมไปเมนแบบนั้นน่ะ
งงไหม
เออเออเออ
ผู้หญิงบางคนเป็น ดิฉันจะเห็นได้จากในอินสตาแกรม
อืม
เธอส่งอีโมจิรูปหัวใจมันหมายความว่ายังไงอ่ะ
เออ
เสียงสองมา
แต่ป้าโอจะบอกว่าโซเชียลเนี่ยตอนนี้มันมีผลกับชีวิตคู่จริงๆนะอย่างที่แม่บอกเมื่อกี้ว่ามันอาจจะเป็นส่วนน้อยจริงๆที่แบบว่าทำการตกลงกับคู่ของเราว่าอ่ะไม่ต้อง follow กันก็ได้ไม่ต้องออกสื่อก็ได้แต่บางคู่นี่ไม่ได้เลยนะ
จริง จริง
ไม่มาเม้นไม่มากดไลค์ไม่โพสต์ไม่แท็กนี่เป็นเรื่องเลยนะ
จริง ที่สำคัญผู้หญิงบางคน
ทำไม
เธอขอยืมโทรศัพท์หน่อยเอามากดเอง
เอาเม้นเอง
เอามากดเม้นเองด้วย
เอาโทรศัพท์เธอมา
บางทีผู้ชายบอกอ้าวยังไม่ได้เม้นเลยเอาผู้หญิงเม้นเอง
อีผู้ชาย
เม้นเองรักมาก
ผู้ชายงง
จริง
ไปเมนเมื่อไหร่เราก็ว่าจะไม่เมนนะรูปเนี้ยอย่างเงี้ยเหรอ
รวมไปถึงผู้หญิงบางคนคุณผู้ชมอ้าวเราไปเที่ยวด้วยกันถ่ายรูปกันมาเธอไม่เห็นลงรูปเลยเธอเอารูปไปลงเดี๋ยวนี้เธอเอารูปไปลงในเฟซเธอ
ค่ะ อยู่กับ
ใน IG เธอเดี๋ยวนี้
อยู่กับเดี๋ยวนี้ไปอยู่กับเดี๋ยวนี้
ก็มี แท็กมาหาฉันด้วยแบบนี้ก็มีเอาเป็นว่าคุณผู้ชมเรื่องของโซเชียลเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆคนรักกันไม่จำเป็นที่จะต้อง
ค่ะ
follow กันตลอดไป
อืม
อาจจะ unfollow กันก็ได้
ค่ะ
รอดูกันต่อไปว่าไฮโซแชมป์กับน้องน้ำหวานเดอะเฟสเนี่ยความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดดีที่สุดตอนนี้แมงเมาส์กับเมาส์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 กันไป
เออไม่ได้นอน
เรื่องแบบนี้มันเป็น
อีกหลายคืนเลย
ไม่ได้นอน
นะ